กราบสวัสดีงามครับพี่น้องมื้อนี้เขาออมหนูครับเขาซอยตะไคร้กันครับ ผัดตะไคร้ครับผัดตะไคร้ ออมหนูครับพี่น้อง ออมหนูออมหนู บ่ออมไรครับออมเอาเจาะน้อยๆเดียวครับพี่น้อง แซ่บๆบ่ไรครับพี่น้องบ่ไร น้อยเดียวครับ เอาเครื่องตัวครับพี่น้อง เครื่องตัวตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง เออ เราก็ตำเครื่องกันครับพี่น้อง ตำเครื่องครับพี่น้องตำเครื่องออมหนูออมหนู หั่นตะไคร้หั่นตะไคร้ครับหั่นตะไคร้ ออมหนูแซ่บๆครับบ่รู้ว่าอีพ่อเพิ่นเอามาแต่ไสครับ นี่เขาก็ซอยตะไคร้กันครับพี่น้อง ฝากช่อง YouTube ด้วยครับพี่น้อง ทุลักทุเลนะครับซื้อช่องนะครับทุลักทุเลครับ ช่องทุลักทุเลครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยนะครับ หากบ่ออมไรเขาออมเอาเจาะหน่อยๆเข้มๆครับพี่น้อง แต่ว่า หนูเครื่องตัวเพิ่นมาเพิ่นออมเครื่องตัวเด้อสั่นเฮ็ดกินแนวนั้นเบิ่งผักแล้วครับพี่น้องป๊าดผักเพิ่นหนูเครื่องตัวผักว่าซั่นเอ้ยเพิ่นว่า โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพี่ครับพี่น้อง ปวดพริกพี่น้องพริกพริก เฮ้ยจัดจัด มามามาอ้อมหนู พี่น้อง แมว น้อยๆเด็ดๆเข้มๆมาสั่นที่เพิ่นว่า แรงกินเนาะทั้งผุนครับ โอ้โห ว่าอยู่ฮู้ยอย่ามาจากโลอย่ามาจากโลเติบหนึ่งเยอะ เติบหนึ่งเติบหนึ่ง เอาโคกมามาลืมสาก เอาโคกมาลืมสาก ที่พ่อข่อย ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับพี่น้อง จำไว้ใส่ลายแซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ เอาตามผิดทางครับพี่น้องโอ้ยตามผิดทางพี่ทางมัน เสียงต่ำด้วยครับพี่น้องเอ้ย น้อยๆเข้มๆเด้อ อ่อมหนูเด้อครับพี่น้องเอ้ยนี่ จัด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 ซุยพอกินครับผม ตำเครื่องครับตำเครื่อง เอ้ย เสียงขวดโคกครับพี่น้อง ฝากช่อง YouTube ไปด้วยครับเด้อช่อง YouTube ทุลักทุเลนะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ ปลาแดกใช่ไหมครับ น้ำปลาต้องใส่อะไรครับพี่น้อง จัดเลยครับ เฮ้ย พอว่าหน่อยๆเข้มๆเดี๋ยวต้องใส่อะไรเอาตอนนี้เป็นว่า หน่อยๆเข้มๆ จัด
นี่พริกหรอบ่
บ่ครับบ่
นี่ได้อันนี่ได้อันอันหนึ่งบ่ใส่ติ
ยังละครับยังละ ยังยังมองมามองมาเลยมาเลย
บักเขีย บักเขีย
เฮ้ยบักเครื่องมันต้องให้เครื่องนะใจเย็น
หาเก็บบักพริกนั่นนะ พริกมาใส่กัน
เขาจะเฝ้าขวาครับเขาเอาไว้ก่อน เขาจะเฝ้าขวาเขาเอาไว้ก่อน ออมหนูครับเราออมหนูออมหนูออมหนูครับออมหนู ให้เฝ้าขวาเอาไว้ก่อนเขามาเห็ดเห็ดผักก่อนครับพี่น้องวันนี้เนี่ยเขามา ปานผักก่อน มะเขือนี่เขาไม่ต้องแช่น้ำครับเขาลงในหม้อเลยครับ ลงในหม้อเลย เบิ้งเขียงด้วยครับพี่น้องเอ้ยเบิ้งเขียงครับพี่น้องเบิ้งเขียง จับจานเบิ้งเขียง เอาเอาขว เขาขวใส่น้ำกันกับอัน หนูเลยครับ อย่าหนามานะครับผู้ใดบ่กินหนูครับ บ่ต้องดราม่านะครับเด้อพี่น้อง ครับบ่กินหนูอย่าดราม่าครับ อ่อมหนูครับเน้นอ่อมหนูครับ พอเฮาอยากอ่อมหนูก็เลยเฮ็ดอ่อมหนูกินครับเน้น มันซื้อหนูมาใส่บ่เนี่ยครับ บอกผมอ่อมหนูสู้กินว่าซั่น อาบน้ำอาบน้ำหรือยังครับเน้นอาบน้ำหรือยัง เราไม่ใส่เยอะ เพราะผักมันหลายแล้วครับ โอ้ ใส่ไปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากช่อง YouTube นะครับฝากช่อง YouTube ด้วยแน่ ทุลักทุเลนะครับชื่อช่องครับ ไผ่กระเดย ไผ่กระได ช่อง YouTube นะครับอย่าลืม ฝากด้วยครับฝากด้วย เขากับฟานมะเขือใส่ก้อนเตรียมเครื่องครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วเขาก็เตรียมผัก เรียบร้อย นะครับเข้าตู้เย็นไว้ครับ ใส่ตู้เย็นไว้ ต่อไปเขาก็เฮ็ดผัก เรื่องผักเพิ่นครับพี่น้อง ผักเพิ่น ผักยังไม่ ลายเกินไปครับ ครับ ไม่สำคัญและไม่รายละเอียด แป๊บ ลงในหม้อเลยครับ ล้างเรียบร้อย หอมครับหอมหั่นหอมครับ โอ้ผักชีผักชีกำลังมาแล้วเรียบร้อยใส่เลยครับ หั่นครับหั่น หั่นครับ ได้การครับได้การ ผักนั่งอ่างงาครับ signature นะครับได้ signature ของอ่อมหนูครับ signature ของหนู ผมอำลำครับผมอำลำ signature ครับ เอาเบิร์ดนะครับเด็ดเดี๋ยวนี้เด็ดเอาครับเด็ดเด็ดเอา เด็ด ดอกมันนี่อำลำนะครับดอกมันเนี่ยอำลำ โอ้เด็กตัวนี่ซื้อซื้อครับซื้อมาครับเน้น ซื้อมาครับซื้อมา คุณปู่เธอชื่อมาแต่ไหนไม่รู้ แต่คิดว่าตัวละร้อยเศร้าเลยมั้งครับผมว่า โอ้ลายแล้วครับพักพอแล้วครับพอแล้ว
อย่าเฝ้าใส่สุน่ะสุนี่
ผมบ่ได้ใช้อืม
ผักใส่ดิ
โอเคหมด
โอ้ยใส่พร้อมอันนั้นพุ่น
เอาสำเร็จเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิไล่สดไหมครับ ตอนแล้วครับ